สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีกันไหมคะ วันนี้จะพาออกไปซื้อของข้างนอกนะคะ พอดีมานั่งอยู่ในรถแล้วนะคะ คอยคุณแฟนนะคะ แกเดี๋ยวแกก็เข้ามาแล้วนะคะ แกลืมของเลยต้อง กลับขึ้นไปในบ้านไปเอาของนะคะ พอดี เพื่อนๆสบายดีกันทุกคนนะคะ ไม่ได้ทำคลิปให้ดู 2-3 วันแล้วอะค่ะ มัวแต่แบบก็ไม่ได้ยุ่งนะคะ แต่แบบว่า ไม่อยากจะถ่ายอยู่ในบ้านบ่อยครั้งไงกลัวเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องจะเบื่อ วันนี้ออกมาซื้อของเลยมาถ่ายให้ชมดูวิวข้างนอกกันนะคะ แฟนอาทิตย์นี้คุณแฟนแกอยู่ในช่วง holiday แกเลยแบบว่าพาออกไป ซื้อของกินของใช้นะคะ แล้วก็จะทำสวนด้วยเอาพวกพันไม้มาลงด้วยค่ะ ค่ะก็ ตอนนี้นั่งคอยแกอยู่ในรถนะคะ แกออกมาจากบ้านละ ก็เดี๋ยว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพามาเที่ยว B&Q มาซื้อพันไม้ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะคะว่ามีอะไรกันมั่ง เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะคะ มาชมพร้อมๆกันนะคะ ข้างในก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง คริสต์มาสก็ เขาเอามาลงกันเต็มเลย B&Q ใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะพาไปดู แผนกต้นไม้นะคะ อันนี้ข้างในอะค่ะ เดี๋ยวจะพากันออกไปดูต้นไม้ข้างนอกค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็พาออกมาข้างนอกแล้วนะคะ มาดูต้นไม้อะค่ะ ส่วนพวกต้นไม้พวกของประดับตกแต่ง ในสนามหญ้า เขาก็จะเอามาอยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ B&Q นี่ขายทุกอย่างเลยเนาะ ใหญ่มากเลย แล้วก็ถูกกว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ถ้าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องอยากปลูกต้นไม้หรืออยากมาดูพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย พวกปุ๋ยพวกอะไรมีหมดทุกอย่างแล้วถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ ก็ สวยมากเลย พันธุ์ต้นไม้มีเยอะ มีให้เลือก พวกต้นคริสต์มาส ก็มี อยู่ช่วงตรงนั้นเนี่ย ต้นคริสต์มาส แล้วก็พวกปุ๋ย ถ้างั้นเดี๋ยว ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาชมวิดีโอนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ